น่ารักมาก อีกหนึ่งมิตรภาพสองสาวพี่น้องร่วมช่องของทางช่อง เจ็ด เอช ดี นางเอกสาวสวยพิ้งค์พลอยปภาวดีและปูเป้เกศรินทร์ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้มาฟาดฟันกันในละครกุหลาบเล่นไฟ ยิ่งเจอกันบ่อยๆก็ยิ่งเพิ่มความสนิทสนมกันเพิ่มขึ้นไปอีกคู่นี้ น่ารักสุดๆ แถมโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกคือ ด้านนางเอกสาวสวยพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะซื้อเค้กวันเกิดไปให้น้องล่วงหน้า ก่อนที่จะเป็นวันเกิดจริงในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้ ของนางเอกสาวปูเป้เกศรินทร์ และล่าสุดค่ะต่างซื้ออาหาร อาหารสัตว์ค่ะ ต่างๆแล้วก็มีซองร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการอีกด้วยล่ะค่ะ ล่าสุด ไอ จี Story ของพิ้งค์พลอยได้อัปเดตมาฝากแฟนๆนั่นเองค่ะ น่ารักมากๆทั้งคู่เลยล่ะค่ะ พิ้งค์พลอยปูเป้ ไปดูความน่ารักกันค่ะ
เค้กวันเกิดให้น้องค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
นี่ทำบุญแล้วก็มีเค้กด้วย
แล้วก็ขอบคุณทำบุญร่วมบริจาคทำบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คนมาร่วมทำบุญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชาติหน้าเจอกันนะ
เจอกันแน่นอน ไปนะค่ะ
น้องทาน่ารักจังเลย
นี่จ้า พี่ไม่ใส่เสื้อเหมือนกันมา
เออทำไมไม่ใส่ เอาไปไหม เอาไปไหม
เอาไปไม่ได้
เอาไปไหมเอาไปเป็นลูกไมมูน เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปไม่ได้
ได้ข้อมือ
ได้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 